นั่น ไปไล่ดูให้มันหมดหมดอีกอ่ะ นั่น เด็กก็ เป็นยังไงไหม
ไม่เป็นไร โอเค โอเค
โอเค เปิดพอไหนลูก อาหารตั้งใน นี่เห็นพาง No!
มาแล้วจ้า สวยอยู่ฉันตั้งไว้นอกแดดซองนี่อย่างนี้ เนาะ ไปไว้ครัวไฟบ่ฮึ ไว้ในบ้านมันน้ำที่ย่อยออกใส่ละบัด ตรงนี้น้ำซึมเนี่ย มาแล้วมาถึงแล้ว
คุณลูกโป้เป็นคนทำมาหากินแข็งแข็งทำเช้าทำบ่าย อาชีพอะไรก็ทำได้หมด คิดว่า แม้ว่า
ใช่มันก็ดีนะ
โอเคแหละนี่กุญแจล็อกก็ครบแล้ว ไม่มีตำหนิอะไรใช่ไหม
เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าคุณพูดนะในโซเชียลนะเดี๋ยวคุณต้องพูดนะแก้ในมุมนี้ก่อนนะ
คือในกรณีนี้
มันเต้ อย่างสูง